สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เตรียมทำอะไรคะวันนี้
เล่นไวสิค่ะ
ระบายสีมีสีอะไรมั้งคะนะไหนบอกโกโก้สีอะไรมั้ง
สีแดง สี สี สีสีเหลืองสีฟ้าสีสีเขียว
สี
สีขาว
อ่าเก่งมากค่ะ อันนี้ระบายรูปอะไรคะไหนบอกโกโก้ดิ มีรูปอะไรมั่ง
สีลูกลิง
ไหนดิ ลิงเหรอคะลิงอะไรอีกคะ
เนี่ยที่ไหน
พี่เนยบอกที่ตัวอะไร
อังอังปังแมน
อังปังแมน
จาแมน
อันนั้นอะไรคะ
เพนกวิน
เจียวกิ้ง
อ่าระบายสีได้ค่ะไหนให้พี่เนยแกะก่อน
แกะยักษ์
สีแดงค่ะ
เอาเอาล้างไง สีเขียว
สีอะไร อ่าสีเขียวค่ะ เพนกวินสีเขียวเลยนะคะ
อ่ะ
วางลงวางลง
อืมเพนกวินสีเขียวอ๋อสีน้ำเงินบ้างล่ะคะสีน้ำเงินบ้าง สีน้ำเงินบ้างค่ะ
ก็ก็เอาน้ำทำไมอ่ะ
เอาน้ำมาให้เฟรมไง
เอาน้ำทำไม
เอาผู้กันจุ่มเนี่ยล้างน้ำ
เปลี่ยนสีมั่งเปลี่ยนสีมั่ง
โอ้เพนกวินสีอะไรบ้างเนี่ยเฟรม
สวยป่ะ ระบายค่ะระบายเดี๋ยวระบายลิงนะคะ ค่ะ โอ้ยดิงดิงดิงจะลงสีอะไร ดิงลงสีอะไร
เอานี้
อ๋อเอาแพนกวินให้เสร็จก่อนนะคะ โอ้โห ศิลปะนะคะมา สวยปะสวยยัง
อะไรอะคะ
โอ้ย นี่สีอะไรมั่งคะโอ้ย ระบายให้ทั่วค่ะ อือหือสวยมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งตัวค่ะ โอ้แพนกวินน้อยนะคะ ตั้งไว้มันแห้ง โอ้แพนกวินล้มเลยค่ะ ข้างหลังไม่ต้องค่ะ ทาตัวนู้นไป ลมแรงนะคะ แพนกวินตั้งไม่อยู่เลยค่ะ อุ้ยลมแรงเลย เอาตากแดดไว้ก่อนตากแดดไว้เอาทานนู้นทานนู้น
ทำให้เสร็จก่อนเนี่ย
เออ
หัว
เออ
หัวไม่เสร็จเลย ไม่เป็นไรแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เฟรมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม
มือ
กดไลค์ กดแชร์
โอเค
กดติดตาม
ให้ตาม ให้เฟรมด้วยค่ะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ